เกมแรกยังไม่ได้วอร์มเลย มันก็จะอ่อนๆหน่อยนะทุกคน
Contact with enemy.
อุ้ยโอ้โห
Changing mag. Cover me.
น่าจะเข้า
ไม้เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
โอ้ยสไน
I'm down.
หลัง
Targets in sight.
สวย
มาดิวะ
อย่า ลือ
Changing mag.
อย่าลือเอาวะ รถไฟอุ้ย
มาดิวะ มาดิวะ
สวย
มาดิวะ
อย่าลือเกินไป
5-1ไม่ถือว่าลุมปะเนี่ย
ของแท้ของแท้
เฮ้ยขนมช่วยแบ่งเลยดิไม่ไหว
5-1ไม่ถือว่าลุมปะเนี่ย
ผมโยนแล้วครับเมื่อกี้ยิงไม่โดนสักนัดเลย
เอาเฮ้ย
Enemy contact.
หลังไม้เต็มเลยนะ
บ้านไม้เยอะ
เป็น A45 อยู่ตรงบ้านไม้นะครับชั้นสอง
ตาย
I got shot!
ตาย
Reloading.
อีกสองตัวน่าอยู่ไทยเออะพี่
เนี่ย พี่ไม่ support อ่ะ
เฮ้ย
I'm hurt.
ตาย
ข้างบนเออ
อีกตัวหนึ่ง
ตาย มาแล้วว่ะ หลังไม้เต็ม
Frag out! Get down! Sniper!
โอ้
ตาย บนไม้แตก
Changing mag.
มีตรงแถวบันไดอะครับ
คอหน่อยนะคอหน่อยนะ
ตรงบันได
ตาย ตาย
สวย
ทำไมหนูต้องออกไปแบบเป็นตัวล่อให้พี่ก่อนตลอดเลยวะ
เอาแน่นอน
ชีวิตเป็นได้แค่โล่อะ
ตาย วู้
นี่
15 คิวเว้ย
โอ้ยโหคมอยู่นะ
เฮ้ย เขายิงเองตัวเดียวได้บอกเขาคมเหรอวะ โอ้โห
เออพี่เอาดีพี่วันดี
รอก่อนดิวะ
ผมยึดบีให้
เออ
สองตัวสองตัว
บีได้
สวย
ดูดิ เนี่ยไม่ชมกูบ้างอะเนี่ยกูเก็บไป 3 อะ
เฮ้ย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 
อุ้ยบีเจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในจุดจุดบีจุดบี
เลิกใช้โปรเดี๋ยวพี่จะได้น่าเล่น ตาย เทคหน่อยดีเทคหน่อย
เทก่อนเทก่อนเทก่อน
โอ้โหเลือดยังไม่รีเลย
โอ้ยหลังเข้าเชี่ยบี3ตัวเยอะเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
ได้หนึ่งได้หนึ่ง ตาย
ตึกเอเยอะตึกเอเยอะ
โอ้ย
Enemy in sight.
อยู่ในบ้านตัวหนึ่งแล้วก็ตรงจุดอีกตัวครับ
ไอ้เชี่ยเขาจะนอนอะไรของเขาวะ
Changing mag.
ตาย
อือหือ
โอ้สไนแม่
ตายมาซีมาซีมาซีดิ ยืนดิยืนดิ
โอ้ย
ใช่
อยู่ตรงบ้านล้างครับ
ตาย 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 มาดิ มาดิ ซีจะได้แล้วอ่ะ โอ้โหไม่มีคนมาช่วยเมื่อกี้
ยึดบีอยู่
เสียดายเลย สวย
รถบัสตัวหนึ่ง
ทำมิ่งกูดีกว่าโทษที
โอ้โห กูโดนแทนไอ้เวน
โอ้ยนี่บีนิดเดียวขอโทษ
ผมไปบีอยู่โอ้ย เออได้บีแล้วครับ
สวยสวยสวย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติม
ไอ้บีมีคนมามีคนมาครับมีคนอ้อม
เดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวไปเติมใจเย็นใจเย็น
โอ้โหโดนปาดว่ะ
ตายแล้ว คุณฟินิกซ์
เออ เกิดล่างดีสวย โอเค โอเค กันบีไว้ กันบีไว้
อุ๊ยได้จุดสวยค่ะ
กันอยู่กันแล้วกันแล้วโอ้ย
อ่า
โอ้ยยังเกือบตาย
บ้านสไนฝั่งเขาครับชั้นสอง
ไม่ไรกันบีกันบีกันซี
ตายฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่ากันบีกันซีเอา
เดี๋ยวเล่นตึกเอให้
ทราบทราบ โดนสโมกโดนสโมกมา
เข้ามาเก็ตตัวหนึ่งค่ะ
หน้า market มี
โอ้โหสองตัว
หน้ามาเก็ต
market จะเข้าซีนะ
ตีตัวหนึ่ง
มีคนวิ่งเข้าบ้านตรงบีไปครับอยู่ชั้นล่าง
ตึกเอตาย
โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งเป็นผี
บีตาย
เดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์นะครับทุกคน
สวยครับอุ๊ยบีโดน
โอ้ยเชี่ยบีแม่งมีอีกตัวนึงสวย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์สวย
UAV
เขาวิ่งเข้าบ้านไปนะครับ
โอเค
ตาย บีแตกสวย
ตายสอง
สวย สไนมันสองว่ะ
โอ้โอ้โดนกู
ตามมึงล่ะ
โอเคเคลียร์
สไนมันสองว่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นบีอยู่
เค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 ชนะละชนะละ
มาแล้วมาแล้วครับฟินิกซ์
โอเคสวย ลากู
ไม่มีใครชมRUNAเลย แม่งยิงตัวเดียวบอกแม่งแม่น
น่าเศร้านะ
ก็บอกให้เลิกใช้โปรจะได้คนชมจะได้เยอะ
ไปเอาใหม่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  คุมบีไปเลยนะ A ปล่อยไปเลยเราไม่ต้องยัด
ได้
เอาเฮีย
อย่ายิงกูกลางอากาศนะทุกคน
เอ้า
ลืม
ผมเปิดโม่ยึดบีเลยนะ
ใช่ใช่เอาเลยเอาเลยเอาแต้มเอาแต้มไปเลย สวย
ในบ้านบีตรงข้างบีครับมีคนอยู่ชั้นล่าง
อุ้ยโอ้เจริญ แม่ง สวยกำลังไปเติมกำลังไปเติมบีเยอะ
เฮ้ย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 หลบหลบหลบ
โอ้โห เยอะชิบหาย
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ตัวเดียวเข้าบีไปละ
บีกำลังไปเติม กระสุนกูหมดทุกคนสวย
market ตัวหนึ่ง
Reloading! Cover me!
ไอ้นี่เข้าแล้วไอ้นี่เข้าแล้วโม่อะโม่มาโม่มา
กำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติมใจเย็น
โม่แตกครับโม่แตก
สวย
อุ้ยโดนตัวเอง
เฮ้ย market สองตัว เข้า C สองตัวนะ
โอเคคุมซีเรียบร้อย
เฮ้ยตึกเอตึกเอขึ้น
Contact with enemy.
ตึกเอตาย
คุมซีเรียบร้อยหน้า market เข้า
โอ้ยโดน
เกิดบนว่ะ
ตรง แถว market ครับ
เกิดบนว่ะ
ได้เดี๋ยวเล่นตึกเอให้
market มีตัวหนึ่งสไน อุ้ยมันเกิดหลัง เอ้า
ตัวซีเหรอ
ใช่ใช่เกิด C
กันนะกันนะ
กำลังกลับ
เกิดหลังว่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย
โอเคตายครับตายตายตาย
เอาเอเอาเอเอาเอ
เอ้ายังมีอีกตัว
ยึด A อยู่ยึด A อยู่
ซีตาย
สีตายเอาเอเลย
retake C อยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่
market มา
ไหวอยู่ไหวอยู่
market ตาย
เอ้ย C ครับ C C
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
เกิด B ลึก
บ้านล้างบ้านล้างบ้านล้าง
A ตัวหนึ่ง A ตัวหนึ่งระวังหลัง
เก็บสี่แล้วเก็บสี่แล้วไหวอยู่
สวยสวยเดี๋ยวผม retake C ให้แป๊บนึง
โอ้ยตาย
เดี๋ยวกันซีให้ไม่เป็นไร
อยู่บ้านล้างนะครับข้างใน
สวยสวยสวย
ในอยู่
retake C ให้อยู่แป๊บนึง
ตึกเรียง
วู้
เอาให้ยับ
ตายหมดตายหมด
สวยสวยค่ะ
ลาลีเอาให้ยับบอกแค่นี้แหละ
ตายหมด หมด เก็บไป7แล้ว 8
โอ้ย สนายบ้านล้างมีจ้า
เก็บไป8
มุ้ยมัน
เปิดโม่ต่อ มันไม่ทันละ
ชนะแล้ว เทพ
แตก
เย้ได้ตังค์ฟรี
วู้
เย้
ท่าถือดูทรงพลังจังนะ โอเคกันละไปครับผม
Enemy contact.
สวยพี่ โคไปโคไปผมดูทางบ้านให้ ทางบ้านมาทางบ้านมาพี่แอนหลังพี่แอนหลังสวยพี่
กลางมีตัวหนึ่ง บ้านมาสไนด์สองมีบ้านสองตัว
ผมดูฝั่งนี้ให้นะผมดูฝั่งนี้ให้ โอเคฮะ
เอาคืนหน่อยเว้ย
อ้าวโอ้โหเยอะอ่ะบ้านเราเยอะเลย
ตายหมด ตายหมดเหลืออีกตัวอยู่ข้างใน
อ้าวผมแตก
นอนไว้
เกิดไกลสุด
กำลังไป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 ไม่เป็นไรไม่
หูไกลโคตร
อุ๊ยตัดก่อนมันอยู่นี่มันอยู่นี่
เป็นไร
ยืนอยู่
ตัด
อยู่นี่
ยืนอยู่
รอจุดใหม่เลย
มันเกิดที่มันอยู่
ตาย
เหมือนเขารอจูใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่
กลางมีค่ะในห้องเนี่ยสองรอเลยช็อปเปอร์สองตัวสองตัวห้องครัวสองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
ตาย ตายเข้าไปดิเข้าไปดิ
มีคนเพิ่งวิ่งเข้าไป
โอเคพี่
สวยพี่ ขวาขวามาข้างหน้า ไป
ผมดูตรงนี้ให้
เดี๋ยวช่วยดูหลังให้
ผมไปดูตรงแม่น้ำให้ ผมถือ MG ไง
ขอคืนแล้วกันไอ้สัตว์ขอคืนแล้วกันไอ้สัตว์
หลังมาปะหลังมาตัวหนึ่งค่ะ
หลังครับ
หลัง
Enemy in sight.
ผมดักหลังให้
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อยู่กับผมช็อตกัน
แตก
เกิดหลังเกิดหลังแล้ววะ หลังมาหรือเปล่า
มาเดเด็กเฮีย
I'm hurt.
ข้างในกลางสองตัว
ตายหมด จุดใหม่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 
Reloading.
บ้านมาแล้ว
ลงรถลงรถ
รอบนี้ขอคืนรอบนี้ขอคืน รอบนี้ขอคืน
อยู่ตรงรถแดงอ่ะรถแดงซ้ายมือ
โอ้โหแม่ง
แดง
รถแดง
นอนก่อน
ตาย
ตาย
ขวาขวาหนมขวา
ตรงกลางนะครับ
กำลังวิ่งอยู่จ้า
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เอวา
ตายจ้ะ อุ้ยตัวหนึ่งรถแดงฝั่งนั้น
รถแดงรถแดง เล่นอยู่คนเดียว ขวาย
รถมันจะบึ้มแล้วรถจะบึ้มแล้วสวย
อุ้ยอุ้ยตรงข้างๆตึกข้างๆอ่ะ
sniper ไปแล้ว
โอ้โหสไนด์
โซฟี่ขอหนา
Targets in sight.
รอจุดใหม่เลยไหมหรือว่า
รอเลยรอเลย กูขอคืนละกันในสัตว์ตี้เดิมเนี่ย
หนูมีโล่นะ
วางเลย
ตอนนี้
วางตรงไหนก็วางเลย
หลังมาปะ ตายค่ะ
ขอบคุณครับ
โม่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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาแล้วมาแล้ว อยู่ข้างๆ
ข้างหลังมาหลังมา ขนมหลังมา
เออลูกโม่
ข้างหลังข้างหลังเข้าอีก
โอ้ยมีอีกมีอีก
ผมยิงทะลุอยู่
chopper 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 เราโดนแปะเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ยเยอะครับเยอะ
เข้าเอแล้ว
ยิงไม่ไหว
ติดแปะ
I'm hurt.
โอ้โห
ผมมี wall mag ผมมี wall mag แค่ผมวิ่งไปถึงก่อน
เอาเลย กูอีก
Enemy in sight.
นะกูกดอันนี้ให้
อุ้ยห้องกลางห้องครัว
เคลียร์เคลียร์ข้างในข้างใน
เดี๋ยว
ค่ะยังอยู่ค่ะ
เข้าไม่เจ็บ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในตายตายยังตายยัง
แล้วครับ
ตายแล้ว
ตายหมดไอ้สัตว์ตายหมด ตายหมด
ชุบใหม่ชุบใหม่ตรงกลางนะระวังนะ ถ้าจะเก็บบอลแม็กไว้ที่หลัง
เขากดลูกโม่
ลูกโม่ตายค่ะ
จุดใหม่จุดใหม่
อุ้ยเฉียวหู
พี่เด
Enemy contact.
ในหลุมใช่ไหมมันนั่งอยู่ในหลุมแล้วอ่ะ
ตาย
โอ้ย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 
เขากดโม่แล้วนะครับ
อยู่เนี่ย โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยช่วยด้วย โอ้ยตายเลยอ่ะ
7 วิ7 วิเท่านั้น7 วิเท่านั้นที่ช่วยเธอได้
อุ้ยตัวหนึ่ง ตายได้ได้เอาเลย
หลัง
ยืนให้ ยิงเลยจ้า
I got shot!
สวยฮะ
เย่เย่เย่
Enemy in sight.
เต็งกับฟอร์มตัวเอง
ที่เยี่ยมไม่ใช่นั่นนะเอาจริงอยู่
โอ้ยจริงจังสุด